เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง สวัสดี สวัสดี สวัสดีเป็นหนึ่ง แหม เชื่อว่าตอนนี้ใครๆก็อยากเป็นมาตาที่มีเป็นหนึ่งเป็นของตัวเองนะคะ แต่คืนนี้ละครจะจบแล้ว เลยต้องขอขยี้ทีมนักแสดงละครมาตาลดา ให้พูดถึงความประทับใจที่มีต่อละครเรื่องนี้ รวมทั้ง spoil บทสรุปความรักว่าจะเป็นไตรแพงหรือไตรลิลลี่ และตอนจบที่ confirm ว่าฉีกกฎแน่นอนค่ะ
ดีใจแบบแทนทุกตัวละครที่แบบมีแต่คนติดตามในทางที่ดีฮะแล้วก็ อย่างตัวไตรฉัตรเองก็เป็นตอนสุดท้ายที่เขาได้คิดได้หมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเอง
มันเป็นละครเรื่องแรกของออมที่เหมือนแบบออมได้รับ feedback เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวังว่าผู้ชมจะได้รับอะไรดีๆหลายอย่างไปพลังงานบวกจากละครเรื่องนี้ไปเยอะๆ
เราเข้าไปในดูในโซเชียลมีเดียทุกคนรอเพื่อที่จะดูมาตาลดาวันจันทร์อังคารนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คู่ไตรแพงแล้วกันค่ะมาดูคืนนี้แล้วกันว่าเราจะมาลงเอยกันยังไง
มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันต้องลุ้นนะฮะที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าพอเราเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วว่าเราจะพัฒนาต่อให้เป็นความสัมพันธ์แบบไหน
มีแต่คนพูดว่าเรือผีป่ะ
มา
เรือผีอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นเรือผีหรือเรือจริงหรือเรือล่มอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องคอยติดตามนะคะ
ครับผม หรือผมว่าคู่นี้จะเป็นเหมือนกับ ลิ้นกับฟันดีกว่าว่าแบบจะเป็นยังไง
พบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่
ครับผม
สวัสดีเป็นหนึ่งเยอะมากครับผม คืออย่างผมเนี่ยผมเจอแบบหลากหลายมาก แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากก็คือว่าคนที่ทักแบบสวัสดีคุณหมอสวัสดีเป็นหนึ่งเงี้ยส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหมดเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ผมไปวิ่งที่สวนเนี้ยครับเขาก็มาสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับเป็นหนึ่งแล้วผมก็แบบเฮ้ยแสดงว่าดูละครด้วยดีใจมากครับ
คือไม่มีใครเรียกเต้ยเรียกแบบมาตาเราต้องเป็นแบบเสียงสูงอย่างเงี้ยแบบมาตาอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบตอนนี้ก็คือมีแฟนคลับทุกรุ่น มีแบบรุ่นเด็กน้อย รุ่นอากงอาม่าด้วย ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูกันแบบล้นหลามมากๆนะคะ
ต่อให้ละครจะจบไปแล้วนะครับ ยังไงก็อยากให้ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ได้คิดถึงตัวละครทุกๆตัวนะ มันจะมีซีนอันหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนแบบตั้งใจดูมากๆในเรื่องของความรักของเรา
มันจะน่ารักมากๆเลย มันแบบฉีกกฎทุกสิ่งอย่าง
มันฉีกกฎทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างมันแบบมันน่ารัก
แบบพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ให้เตรียมทิชชู่ไว้ข้างๆก่อน
มีโบด้วยมีโบ
โบ
มีโบแบบโบอะโบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูค่ะ
ของขวัญเหรอ
ต้องรอดูต้องรอดู
ฉีกกฎ ฉีกกฎแบบไหน มีโบ เอาไว้ทำอะไร ผูกผม ผูกคอ หรือผูกตัวเป็นของขวัญทิชชู่อีก เสียน้ำตา ร้องไห้ ร้องไห้เพราะอะไร โอ้ยไม่คิดละ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ได้เวลาเหมารถไปเดอะเคจกันแล้วค่ะ คืนนี้พ่อเกรซจะยกเวทีให้พ่อเป็นหนึ่งแถลงข่าว และทุกหัวใจจะได้รับการฮิวอย่างดีที่สุด ในตอนสุดท้ายของละครน้ำดีมาตาลดา